เสร็จแล้วจ้า ข้าวผัดไก่ของเชฟกระทะหลุด น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ข้าวผัดไก่ที่ไม่มีไก่ไปดูกันค่ะว่าเชฟกระทะหลุดจะทำยังไง ตั้งเตาให้ร้อนแล้วใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ เราต้องเจียวหอมใหญ่ให้หอมก่อนนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะเพื่อนๆ พอหอมใหญ่เริ่มใส่ก็ใส่ข้าวลงไปเลยจ้า ผัดข้าวให้หอมแล้วปรุงรสค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปเล็กน้อยค่ะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ปกติต้องใส่ซีอิ๊วขาวด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้มันหมดก็เลยไม่ได้ใส่ ซอสพริกเล็กน้อยค่ะ เชฟกระทะหลุดชอบใส่ เชฟกระทะหลุดว่ามันอร่อยดี น้ำตาลหญ้าหวานเล็กน้อยจ้า พริกไทยป่นค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ เชฟกระทะหลุดลืมใส่ไก่อะ จะทำข้าวผัดไก่ให้ลูก แต่ไม่ได้ใส่ไก่อะ ทำไงอะ ไม่ต้องกินเนาะ ใส่ไข่ก็พอ อืม สภาพ เอาอีกแล้ว พลาดอีกแล้ว ลูกต้องบ่นแน่ๆเลยอ่ะ อุตส่าห์หั่นไก่ไว้ให้ ดูนู่น นี่ลูกมาหั่นไว้ให้นะ ทำไงอ่ะ เดี๋ยวค่อยหาวิธีแก้กันละกัน ผัดต่อไปให้หอมเลยค่ะ แต่มันก็หอมนะ แค่นี้ที่จริงก็อร่อยแล้ว แต่ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงกับไก่ ใส่เข้าไปตอนนี้ไม่สุกแน่ๆ พอได้รสชาติที่ต้องการแล้วใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ไข่ไก่ออร์แกนิกจากฟาร์มเชฟกระทะหลุดค่ะ ขยี้ขยี้ให้ไข่แตกตัวเล็กน้อยค่ะ พอไข่เริ่มสุกก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ต้นหอมลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ตอนนี้ข้าวผัดเราได้แล้ว แต่เราจะเอายังไงกับไก่อะ เนี่ย ลูกอุตส่าห์ลงมาหั่นไว้ให้ ทำไงดีอะ ว่าจะทำคลิปสั้น กลายเป็นคลิปยาวเลยที่นี้ ใส่เนยลงไปค่ะ เนยที่ใช้เป็นเนยจืดนะคะ ใส่กระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ กระเทียมหอมแล้วใส่ไก่ลงไปเลยจ้า เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ ไก่สุกแล้วปรุงรสเลยค่ะ ปลาเล็กน้อยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ พริกไทยค่ะ ตัดเค็มด้วยน้ำตาลหญ้าหวานเล็กน้อยค่ะ ได้รสชาติที่ต้องการแล้วใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ผัดเล็กน้อยปิดไฟเลยจ้า จัดเสิร์ฟเลยจ้าข้าวผัดไก่ที่เกือบจะไม่มีไก่